สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีข่าวสารเกี่ยวกับโครงการเราชนะนะครับ กลุ่มสองนะครับ คนละครึ่งกับเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ต้องเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ว่าท่านจะได้รับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทว่าผ่านไม่ผ่านนะครับ วันนี้นะครับเข้าไปตรวจสอบที่นะครับเราชนะนะครับ ดอท คอม นะครับว่าถ้าท่านผ่านท่านก็นะครับจะได้รับสิทธิ์นะครับ ถ้าท่านไม่ผ่านก็จะมีข้อความบอกนะครับว่าท่านมีรายได้เกินหรือประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันนะครับได้นะครับ คอมเมนต์บอกว่าผ่านยังไงไม่ผ่านยังไงนะครับ ติดตรงไหนนะครับ ถ้าสามารถแชร์คอมเมนต์นะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์บอกต่อเพื่อนๆต่อไปนะครับสวัสดี